สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ใครหาอยู่จองกันให้ทันนะคะ มากันอีกแล้วค่ะกับรถเอาผาดมือสองนะคะ รถคุณภาพรถบ้านฝากขายนะคะ ที่หลายคนรอคอยค่ะ มากันแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นรถคุณภาพนะคะที่เอ๋การันตีนะคะ เป็นรถปี 21 ค่ะ เป็น Alphard SC ปี 21 เครื่องเบนซินล้วน เครื่อง 2,500 ซีซี 182 แรงม้า รถปี 2021 นะคะ แล้วก็วิ่งมาเพียงแค่ 60,000 กว่ากิโลค่ะทุกท่าน คันนี้นะคะเรามีการตรวจสอบกันแล้วนะคะ รถไม่มีอุบัติเหตุหนักนะคะ ชื่อเอ๋การันตีมีเก็บสีบ้างเล็กๆ น้อยๆ เป็นเรื่องปกตินะคะ พวกริ้วรอยอะไรต่างๆนะคะ และคันนี้มีเป็นแต่งนะคะ ชุดแต่งโมเดลริซ่ามารอบคันค่ะ นี่เลยนี่เลยและตัวนี้นะคะคันนี้ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนยางมา ไปดูยาง <coughs> เป็นยางนะคะปี 2024 ค่ะ สำหรับราคานะคะ 2,290,000 บาท เครดิตดี ฟรีเงินดาวน์นะคะผ่อนนาน 84 เดือนตกเดือนละ 38,340 บาทนะคะ ไปดูไมล์กันเลยค่ะ ภายในนะคะ สภาพใกล้เคียงกับรถใหม่เลยนะคะ แล้วก็ต้องพูดเลยค่ะว่ารถสวยๆ ดีๆ ไม่ได้มีมา บ่อยๆนะคะ ใครสนใจก็จองกันมาให้ทันเลยค่ะ รถวิ่งเท่าไหร่นะ เมื่อกี้มองไม่ทัน 69,000 กว่ากิโลนะคะ รถสวยนะคะ ไม่มีกับไมล์นะคะ ก็ต้องพูดเลยนะคะว่ารถคันนี้นะคะ เข้าโครงการ Win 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 นะคะ ที่เอ๋การันตีคุณภาพนะคะ รถมีการตรวจสอบกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครหาอยู่อยากได้รถตู้นะคะ รถตู้สุดหรู Alphard หรือ Vellfire เป็นรถตู้นำเข้าที่ขายดีติดอันดับหนึ่งในไทย เพราะอะไรรู้ไหมคะว่าทำไมรถตู้ Alphard เนี่ยถึงขายดี และทุกคนเห็นกันวิ่งเกลื่อนเมือง กล้าพูดค่ะว่าถ้าคุณขับรถไปเนี่ย ไปธุระเนี่ย คุณต้องเจอ Alphard เนี่ยที่วิ่งผ่านหรือวิ่งสวนกันแน่นอน เพราะมันเป็นรถตู้ที่ตอบโจทย์อเนกประสงค์นะคะ และรถเนี่ยคือเอาเป็นว่าสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน และเขาไม่มีปัญหาจุกจิกนั่นเองค่ะ นี่นะคะภายในนะคะเดินทางนะคะ ก็สะดวกสบายนะคะ มีความนุ่มนวลนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่เลยนี่เลยใครหาอยู่จองกันให้ทันนะคะ จะเห็นได้ว่ารถตู้เนี่ยคือเอ๋ของเอ๋เนี่ยต้องพูดก่อนนะคะว่าเราเนี่ยไม่ใช่เต็นท์รถ นะคะรถไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าเนี่ยจะเอารถมาเทิร์นไหมหรือลูกค้าจะเอารถมาฝากขายก็ได้นะคะตอนนี้นะคะใครที่อยากจะสนใจอยากขายรถได้ราคาเอาเป็นว่าเอรับรถยุโรปนะคะใครจะฝากขายก็ทักกันเข้ามาค่ะขายง่ายขายไวด้วยเอการันตีแต่มีข้อแม้นะคะว่าใครจะฝากขายเดี๋ยวฟังกันให้จบหรือใครจะขายเลยก็ได้เราดูรถคันนี้ก่อนค่ะ มาดู นะ รถสวย น็อตไม่มีกระเด็นนะอะนะคะตรวจสอบกันแล้วนะ คือ หลายคนที่แบบว่าทักเอมาแล้วก็บอกว่ามีเมื่อไหร่ให้แจ้งบางทีก็เราก็ไม่ได้มีเวลาบางทีก็ลืมแจ้งเอาตรงๆนะคะบางทีฝ่ายขายอะไรเงี้ยติดตามเพจเอไว้นะติดตามช่องทางเอไว้นะคะจะเห็นได้เลยนะคะว่าน็อตเนี่ยสีเดิมทั้งคันนะคะคือบางคนซื้อรถมือสองแล้วกลัวไงกลัวว่าเฮ้ยเราดูรถไม่เป็นเราจะโดนรถย้อมแมวไหมเราจะโดนรถที่แบบมันโดนชนมาไหมชนหนักอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มาที่เพจเอเลยค่ะมาที่เอเนี่ยนะคะก็คือเอดูให้ทุกอย่างก่อนที่จะเอามาขายให้กับทุกท่านนะคะตรวจสอบทุกอย่างนะคะรถสวยน็อตไม่มีกระเด็นนะนี่เลยนะคะด้านหน้าเนาะสวยๆเลยนะ แล้วก็ด้านข้างนี่ก็ตรวจสอบกันหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าไม่มีชนนะสีเดิมทั้งคันไม่ต้องดึงตรงนี้ออกมาดูนะตรงนี้มันเดิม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 มาหมดแล้วนะคะปกติปุ๊บเนี่ยถ้าด้านหน้ามันมีเดิมโดดเหมือนกับ มีรอยมีอะไรเงี้ยหรือด้านข้างเงี้ยสีเสริมมีรอยเงี้ยเราก็จะแกะตรงนี้ออกมาดูนะคะแต่เนี้ย สวยค่ะนะคะ เอาละค่ะสนใจจองกันให้ทันนะคะเอาละค่ะด้านนี้นะคะเราก็มีการตรวจสอบแล้วเนาะ ตอนนี้นะคะวันนี้นะคะเป็นวันสุดท้ายนะคะที่ AEY on Tour เรายังจัดบูธกันอยู่ที่เซ็นทรัลระยองนะคะวันนี้วันสุดท้ายนะคะใครสนใจก็ยังเข้าไปดูกันได้นะคะนี่นะคะเราก็มีการตรวจสอบแล้วนะคะด้านคงด้านข้างนะคะ น็อตเนิร์ดนะ ดูหมดครบถ้วนนะคะ คือรถสวยๆดีๆไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะหลายคนที่ติดตามเพจเอมาเนี่ยสนใจแล้วบางทีเนี่ยมาจองกันไม่ทันนะคะก็บอกเลยค่ะว่าใครสนใจแล้วก็แบบว่ามันยังไม่มีเวลามาดูเนาะเอาเป็นว่าอย่างนี้ละกันนะคะก็คือถ้าสนใจสามารถที่จะโอนเงินมาวางเงินจองไว้ก่อนได้เราปิดการขายให้ทันทีและนัดมาชมรถหากรถไม่สวยจริงอย่างที่เอบอกคืนเงินจอง 100% นะคะนี่เลยค่ะนะคะเราก็ตรวจสอบให้หมดแล้วนะคะทุกท่านนะคะ
รถปีอะไรครับ
ปี 21 ค่ะ
ไมล์เท่าไหร่ครับ
ไมล์ 69,000 กว่ากิโลนะคะไมล์แท้นะคะที่นี่นะคะของเรานะคะชัดเจนนะคะ รถคันนี้นะคะก็เป็นรถที่ลูกค้าฝากเรามาขายนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยคือเอจะมีเป็นรับซื้อโดยเฉพาะถ้าเป็น Alphard Vellfire เนี่ยเอจะซื้อให้ราคาดีนะใครสนใจก็ทักมาได้แต่ถ้าไม่พอใจราคานะคะก็ฝากขายเราได้นะคะได้ราคาดี double เลยเพราะอะไร เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อเลยเอาเป็นว่าก่อนที่จะมาขายเรานะคะคุณเช็คราคาข้างนอกมาก่อนนะเช็คราคาเต็นท์นั่นแหละค่ะนะคะข้างนอกมาก่อนแล้วก็ทักกันเข้ามานะคะเราให้ราคาดีกว่าเต็นท์นะคะแต่ถ้าไม่พอใจราคาแล้วยังไม่รีบใช้รถนะยังไม่รีบใช้เงินก็สามารถฝากขายได้ได้ราคาดี double เลยเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเอ๋ซื้อเลยเนี่ยต้องเอาเงินสดมาซื้อนะคะแต่ถ้าฝากขายเนี่ยเอ๋ไม่ต้องเอาเงินสดมาซื้อเอ๋ไม่ต้องไปเสียดอกเบี้ยไงแทนที่จะเอาดอกเบี้ยไปให้กับคนอื่นก็เอามาให้คุณนั่นแหละค่ะแต่ว่าบอกเลยค่ะถ้าเป็น Alphard Vellfire และรถคุณสวยจริงนะคะรถสวยสภาพดีขายง่ายขายไวด้วย เอ๋การันตีค่ะนะคะอันนี้นะคะด้านหลังนะคะ สวยๆเลย นะ นี่เลยนะคะเดิมๆนะคะอ่ะดูมุดนะบางคนบอกให้รถโดนท้ายชนถ้าสมมุติว่าโดนท้ายดูยังไงอะไรยังไงส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเอ๋ดูแล้วเนี่ยสีเขาไม่มีปัญหาอะไรตรงนี้นะคะเอ๋ก็จะไม่ได้ดูอะไรเยอะนะคะเอ๋ก็จะ ก้มไปดูตรงนี้เนี่ย มาดู นะตรงนี้นะคะเดิมๆนะ เดิมๆหมดนะคะบางทีรถโดนท้ายมาโดนหนักๆมานะคะตรงด้านล่างเนี่ยทำข้างบนมาดูดีเคยเจออยู่คันหนึ่งนะเอ๋เคยเจออยู่คันหนึ่งรถโดนท้ายมาแต่เขาเปลี่ยนทั้งฝาเลย แต่ว่าพอเปลี่ยนทั้งฝาปุ๊บเราเช็คสีเช็คอะไรให้ มันดูแบบเฮ้ยไม่โอเคแต่ไปสะดุดน็อตอยู่ตัวหนึ่งมันเหมือนน็อตมีรอยขันน่ะก็เลยก้มไปดู นะพอก้มไปดูเท่านั้นแหละค่ะจ้าเอ๋เลยค่ะนะคะเพราะว่าเวลาที่แบบรถที่ไปโดนท้ายมาเนี่ยทำข้างบนเนี่ยสวยยังไงข้างล่างก็ยังปกปิดไม่มิดนะคะแล้วเราก็จะสามารถที่พอเราเห็นปุ๊บเรามาแกะขอบแกะอะไรตรงนี้ดู นะ เฮ้ยมันใช่อ่ะแต่คันนั้นเนี่ยไม่ได้เอามาขายนะเพราะว่าพอเจอรถที่โดนสภาพนั้นปุ๊บเอกก็ไม่เอาแล้วนะคะก็เดี๋ยวเรามาบอกเงื่อนไขกันนะว่าใครนะ ถ้าอยากจะขายรถ ได้ราคาดีหรือจะฝากขาย เอมีเงื่อนไขอะไรมาบ้างนะคะค่ะเอาละค่ะฟังกันไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็ดูรถใหม่ด้วยนะคะ ค่ะ นั่นเจ้าสายลุยนะเชิญทางนี้มีรถพร้อมส่งมอบทันทีหรืออยากได้เอาผ่านรถใหม่ป้ายแดงนะคะเราก็มีนะคะมีรถพร้อมส่งมอบทันทีนะคะแล้วก็ที่บูธที่เซ็นทรัลระยองนะคะเราก็ยังมีรถจอดอยู่3คันนะคะมี Corvette Stingray C8 Alphard แล้วก็ Land Cruiser LC 300ใครสนใจใครอยู่ระยองหรืออยู่แถวนั้นแวะไปชมกันได้ค่ะเอาละค่ะทีนี้มาบอกกันนะคะว่าใครนะคะที่สนใจนะคะอยากจะขายรถมือสองให้ได้ราคานะคะไปชมข้างหน้าต่อเรามีเงื่อนไขอะไรนะคะ รับเตอ อ่ะดูคันนี้มั่ง คันนี้อะไรทายสิ โตโยต้านะคะ GR86 ค่ะพร้อมส่งมอบนะคะเอาละค่ะทีนี้ถ้าท่านใดนะคะที่มีรถคันเก่าอยู่นะย้ำนะคะถ้าเป็น Alphard หรือ Vellfire นะคะให้ราคาดีๆแน่นอนนะคะและถ้าฝากขายนะคะให้ราคา double ดีแล้วหลายคนบอกว่าเฮ้ยรถยังติดไฟแนนซ์อยู่บางทีไฟแนนซ์ยอดท่วมแทบจะไม่เหลืออะไรเลยเอามาฝากขายได้ทักกันเข้ามาได้นะคะ เปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อเนี่ยเราก็มีลูกค้าที่รอกันอยู่เอางี้ดีกว่าก็ช่วยท่านได้คือข้อแม้นะคะคือ1นะคะรถถ้าคุณจะมาฝากขาย1ต้องเป็นรถชื่อของคุณเองเท่านั้นนะคะค่ะแล้วก็2นะคะรถต้องสวยจริงนะคะวิ่งไม่เยอะมากนะคะวิ่งแบบว่าคือถ้าเป็นหลักแสนก็ต้องมาดูปีกันนะเนาะแล้วสภาพต้องสวยจริงเรามีการตรวจสอบนะคะทุกอย่างนะคะรถต้องสวยไม่มีอุบัติเหตุหนักนะคะไม่แท้ไม่มีน้ำท่วมนะคะอย่างนี้แล้วกันนะคะคร่าวๆหลักๆเลยนะคะถ้ารถจะฝากขายแบบนี้เลยสนใจยังไงก็ทักมานะคะติดปัญหายังไงถ้าคุณมีรถ เอ๋ช่วยคุณได้ค่ะนะคะเอาละค่ะ นะ นี่เลยนี่เลย มาอีกรอบหนึ่งใครสนใจทักมานะคะจองกันให้ทันนะคะรถสวยๆดีๆไม่ได้มีมาบ่อยๆรถสวยสภาพดี ชื่อเอ๋ การันตีค่ะทุกท่านนะคะสนใจทักมาค่ะ 0866681999 หรือ @AEY Auto นะคะ ค่ะ ราคานะคะ 2,290,000 บาทเป็นรถปี 21 วิ่ง 69,000 กว่านะคะรถสวยไม่มีอุบัติเหตุหนักนะคะเก็บริ้วรอยบ้างนะคะเก็บสีเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องปกตินะคะแล้วก็ได้ยางใหม่ด้วยได้ชุดแต่งด้วยเขาเปลี่ยนยางมาแล้วนะเป็นรถยางปี 24 เนาะแล้วก็มีชุดสเกิร์ตรอบคันค่ะ เอา ค่ะ สนใจทักมามีใครถามอะไรมาเพิ่มเติมไหม
คุณเกตฮะบอกว่าอย่าลืมอัปเดตปลาคาร์ฟด้วยนะครับ
อัปเดตปลา ครับ <laughs> หลานปลาทองหรือปลาครับครับ <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยค่ะ แต่ว่าเด็กๆสบายดีนะคะ อันนี้แฟนคลับหลานยายเอ๋แน่เลย หลานปลาทองยายเอ๋ <laughs> เอาละค่ะวันนี้ลาเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จองกันให้ทันนะจ๊ะ
In this land, melodies fade fast, but not us, we will make it last. With you, I know we'll find a way.